สวัสดีค่ะ วันนี้ อยู่กับร้านอาหารเกรซซี่ เกรซนะคะ เดี๋ยวขอล้างจานก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ต่อนะคะ เดี๋ยวขอจัดร้านด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ร้านรกมากค่ะ เดี๋ยวขอจัดร้านสักครู่นะคะ เดี๋ยวก็จะไลฟ์นะคะ ก็จะไลฟ์แล้ว จัดร้านเสร็จเนี่ยแหละค่ะ จัดร้านของเราก็คือร้านเกรซซี่ เกรซค่ะ ร้านเกรซซี่ เกรซนี่ก็ ขายดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอาหารวันนี้อร่อยที่สุดแล้วค่ะ เมนูแรกที่เราจะมาทำนะคะก็คือสปาเกตตี้ทอดกรอบค่ะ เราจะใช้นี่ด้วยนะคะ แล้วก็ แบบนี้ค่ะ แบบนี้แหละค่ะ เราจะใช้ เราเราจะทำสปาเกตตี้ทอดกรอบค่ะ ขั้นตอนแรกแล้วก็ ต้มก่อนนะคะ ต้มสิบนาทีค่ะ หลังจากสิบนาทีแล้วก่อนสิบนาทีแล้วก็จะมา ทำไข่ไข่รูปหัวใจค่ะ แล้วก็จะทอดนะคะ ทอดนี่ค่ะ นี่ค่ะไข่ของเราเป็นแบบนี้ค่ะ ไข่ ก็เพิ่งตัดเป็นรูปหัวใจนี่แหละค่ะ เราจะใช้อันใหม่เลยนะคะนี้สั่งมาค่ะ เป็นเป็นแบบใหม่ของเราเลยค่ะ สูตรใหม่ค่ะ อันเก่าของเราเป็นสีแดงค่ะ หักไปแล้วนี่ค่ะ ปึ๊บ ฮู้ฮู้ โอ้โหนี่ค่ะไกลเลยเลยค่ะ ปึ๊บพลิกเลยค่ะ ไข่หล่นอีกแล้วค่ะ ไข่นี่มันดื้อจริงๆเลยค่ะ เพิ่งตัดไปนี่ นี่ค่ะ นี่เราก็จะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ไข่ของเรา ไข่ของเราก็จะใส่จานนี้นะคะ จานนี้ค่ะ จานนี้เลย จานนี้พลิกเลย จานแรกของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะจานสองค่ะกำลังมาค่ะ นี่ค่ะเป็นสปาเกตตี้ ทอดกรอบค่ะนี่ก็เป็นความ กรอบของมันกรอบดังกรอบกรอบกรอบเลยค่ะกรอบมากค่ะ นี่ความกรอบของมัน ทำให้ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ วันนี้นะคะเรามี เราเปิดตัวอาหารตัวใหม่ค่ะ เปิดตัวอาหารตัวใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อน ที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ ก็คือไข่ต้มน้องใหม่นั่นเองค่ะน้องใหม่ของร้านเกรซซี่ เกรซเลยค่ะ เปิดตัวน้องใหม่แล้วค่ะทำทะละลำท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 ะละลำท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 ำขอเสียงทำทะละลำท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 ำหน่อยค่ะ ทำทะละลำทำทำทำทำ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  เปิดตัวไข่ต้มสูตรอร่อย ค่ะ เราก็จะใส่นี่ค่ะซอสมะเขือเทศหน่อยนะคะ แล้วก็ ซอสมะเขือเทศด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือ นี่ก็คือหม้อของเราที่เราสั่งมาใหม่นะคะนี่ค่ะ วันนี้เปิดตัวน้องใหม่สุดเข้มค่ะ วันนี้ก็จะมาเปิดตัวน้องใหม่สุดเข้มอีกอีก คน หนึ่ง โอเค เปิดตัวน้องใหม่สุดเข้มของหนูค่ะที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ กำลังทำนะคะ อีกคนได้เลยค่ะอีกน้องหนึ่ง นี่ค่ะ อาหาร สี่อย่างค่ะสี่อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือ ไข่เจียว รูปหัวใจ อันเมนูที่สองก็คือสปาเกตตี้ทอด ต้มกรอบค่ะ เมนูที่สามก็คือเฟรนช์ฟรายน้องใหม่ของเรานั่นเอง ตัวที่สี่ก็คือ น้องไข่ต้มค่ะ วันนี้เราก็จะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาทำ น้องใหม่ น้องใหม่ที่เป็นอาหารเมนูที่ไม่เคยทำมาก่อนค่ะ เดี๋ยว นะคะก็ แล้วก็นี่นะคะแล้วก็จะไปเปิดร้าน ตอนนี้ เกรซซี่ เกรซมา ไป ไปเปิดร้านร้านหนึ่งละค่ะ ก็ เดี๋ยวก็ไปย้ายร้านก่อนนะคะ